การที่เราสัมผัสได้มากหรือน้อยเนี่ยมันไม่เป็นไรนะ มันอยู่ที่ว่าการปฏิบัติทำความดีถวาย แต่ถ้าเกิดบางคนที่ต้องทำหน้าที่อ่ะที่ได้สัมผัสได้มากขึ้น ได้เยอะขึ้นในการมารับครูบาอาจารย์วันเนี้ย มันจะมีอะไรที่เรียกว่าเราสัมผัสได้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเรา เช่นภาษาเทพ ที่ที่ชัดขึ้น แล้วก็ อาการตัวเบา อาการที่เรียกว่าโล่ง ที่เราสามารถ สัมผัสได้ตัวด้วยตัวเราเอง รู้ได้ด้วยตัวเราเองนะ การมาวันนี้ก็คือมีความตั้งใจ ในการที่เรารับใช้บูชาครูบาอาจารย์ การรับใช้ครูบาอาจารย์คืออะไร คือการทำความดีน้อมบูชา และใช้กายสังขารเราเนี่ยในการทำความดี แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์ เช่นคนรอบด้านที่เราจะแนะนำให้เขาทำความดีได้ เราเป็นกายสังขารของเทพเทวา เป็นกายสังขารของพระแม่หรือว่าองค์พระศิวะ องค์พระพิฆเนศ หรือองค์ปู่นาคราช หรือสายยานพระองค์ใดก็ตาม ถ้าเรามีศรัทธาในการทำความดี และเรามี เรียกว่ามีศีลธรรม มีเมตตาธรรม มีคุณธรรม มีสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเราก็คือมีเทพเทวาปกปักรักษาเราเนี่ย ท่านจะนำพาให้เราทำความดี เมื่อเราเป็นลูกเทพเทวาแล้วเราจะตอบแทนพระมาเรียกว่าพระมารดาพระบิดาหรือว่าองค์เทพเทวาที่เรานับถือเนี่ย ไม่จะไม่ว่าจะเป็นครูสายใดก็ตาม เราทำความดีถวายเนี่ยคือการตอบแทน ให้กับพระองค์แล้ว เข้าใจนะลูกนะ และการที่เราแนะนำเราเป็นสื่อกลาง เราเป็นกายสังขารที่เป็นมนุษย์ที่สามารถเป็นสื่อกลางในการที่จะนำพาให้คนน่ะพ้นทุกข์ได้ และเราแนะนำให้เขาทำความดี และเขาจะได้ปลดหนี้กรรมที่เขามีได้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะรับใช้เบื้องบน และเราจะเป็นคนดีที่นำพาผู้คนให้พ้นทุกข์ได้ เราเป็นตัวแทนแห่งเทพเจ้า เราเป็นสื่อกลาง พอเข้าใจแล้วนะ ทำในสิ่งที่เราทำได้ ไม่ใช่ทำเกินกำลัง ถ้าสมมุติว่าเรารับองค์ในแล้ว แล้วเรามีความอยาก เราอยากไปไล่ของให้ใคร แล้วเราบารมีไม่ถึง ก็ อาจจะกระอักตายได้นะ เข้าใจนะลูก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้ว่าควรอะไร และการที่เรารับองค์แล้วเรามีองค์ใน เราจะไปให้หวยใครหรือว่าให้ความงมงายกับใครไม่ได้นะ เข้าใจนะ <laughs> เราต้องให้สติเขาไม่ใช่ให้ความงมงาย เทพเทวามาให้สติ ให้ปัญญา ให้แง่คิด แต่ไม่ได้ให้ความงมงาย แต่ว่าทางสายปู่อะ สายนาคราชอาจจะต้องให้ให้โชคลาภหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสายของพระแม่ สายของเทพ เทพเทวามหาเทพมหาเทวีเนี่ย แม่พิจารณาจากการที่แม่ได้ผ่านการปฏิบัติ แล้วก็การรับคำสอนจากท่านเนี่ย ท่านให้มีศีลธรรม แล้วก็เมตตาธรรม แล้วก็เรียกว่ามีพรหมวิหารสี่ในตัวเอง พรหมวิหารสี่ในตัวเองคืออะไร เมตตา มีเมตตา มีกรุณา มุทิตา อุเบกขา ใช่ไหม นี่คือธรรมะของเทพเทวดา เรามีไหม ใครคิดว่ามีพรหมวิหารสี่ครบ มีไหมลูก ยกมือขึ้น ครบไหม ได้ไหม ยังไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว พรหมวิหารสี่ของเทพเทวดาเนี่ย เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา เราต้องเข้าใจเมตตาคืออะไร อยากให้ ให้เขามีความสุขไง ใช่ปะ กรุณาคืออยากให้เขาพ้นทุกข์ เขามีความทุกข์อยู่ เราอยากให้เขาพ้นทุกข์ ใช่ไหม มุทิตาคือการยินดีกับผู้อื่นที่เขาได้ดีกว่าเรา ไม่อิจฉาริษยา ใช่ไหม แล้วก็แม้แต่เขาแย่ลงเราก็ไม่ซ้ำเติมนะ อุเบกขาคือวางเฉย ปล่อยวางได้ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะ นี่คือธรรมะของเทพเทวา เทพเทวดานะ ต้องฝึกนะ นะ เข้าใจแล้วนะ พรหมวิหารสี่ไม่ยากนะ แม่ แม่ว่าไม่ยาก แค่เพียงแค่ว่าเราอุเบกขา บางทีใครพูดอะไรเรามากระทบใจเรา เราก็วางเฉยให้ได้ ไม่ไปตอบโต้ ไม่ไปเรียกว่าอะไรที่จะเป็นภัยต่อตัวเรา เข้าใจนะ เราวางเฉยให้ได้ เนาะ ให้อภัยได้นะ วันนี้ก็ขอสาธุในหัวใจที่มีหัวใจในการน้อมบูชาบวงสรวง ผลไม้ เครื่องดื่ม และบายสีต่างๆ ที่เราร่วมใจกันดอกไม้ในการทำพิธีบูชาครูในการถวายพานครูเสริมพานครู แล้วก็อาบน้ำมนต์น้ำนมทิพย์ไปด้วยวันนี้นะ ก็ขอความเป็นมงคลจงปรากฏให้กับทุกคนนะลูกนะ สาธุ